ในไลน์กลุ่มให้หน่อยพี่พลอยแจ้งเบิก 25 SS หรือ 25 SL ไป แม่โค้ดวูล็อตนี้สีดีมาก
5SS พี่พลอย 5SS
หรอ
ใช่ 5SS ค่ะ
ในไลน์อะนะ โอเค แม่จ๋า เสื้อโค้ท ไหล
CW16
LW16 เมื่อไหร่เดี๋ยวจะให้ support สอบรหัสจำไม่ได้ไล่ออกเดี๋ยวก่อน นี่แม่ โค้ดพะวู โค้ดพะวูนะคะอันนี้ไว้ไปเมืองนอกเลยล็อตเนี้ยสวยเลยอยากแบบอยากเอามาเปิดรีวิวให้ดูมากล็อตใหม่นะล็อตใหม่ลูกค้าสีสวยมากนะคะเนื้อผ้าใหม่ด้วยลูกค้าเมื่อวานนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปสั้นเอาไว้ตอนเปิดกระสอบให้ดูวันนี้มาโชว์ให้ดูตั้งแต่หัวยันท้ายลูกเลยนะคะลูกค้ากระสอบละเท่าไหร่น้องแพร
กระสอบละ 2,500
2,500 ตัวยาวมีนะคะตัวสั้นมีติดด้วยลูกค้าสั้นประมาณนี้คุมโพกนะคะแม่ดูสีดีเห็นปะเขียวเหลืองนะคะเขียวอ่อนเขียวตองอุ้ย สีดีมากเปิดญี่ปุ่น ไม่ได้สีแบบนี้แน่นอน <coughs> เปิดญี่ปุ่นไม่ได้สีแบบนี้แม่เปิดโค้ดวูพวกนี้ฝุ่นเยอะนะ ฝุ่นผ้ามันเยอะใยผ้ามันเยอะแม่ นะคะต่อให้สะอาดแค่ไหนก็ มีแต่ถามว่าแพนด้าน่ะสะอาดที่สุดแล้ว ตัวนี้แนะนำรีดไอน้ำลูกค้าอันนี้รีดไอน้ำได้นะรีดไอน้ำได้เลยไถรีดไอน้ำได้เลยแม่นะคะโอ้โหหนูอยากให้ดูหยุ่มนี้มากน้องปอช่วยกันนะคะเนี่ยหยุ่มนี้แม่โอ้โหดูสี สีดีมาก สีแบบจี๊ดจ๊าดโดนใจมากลูกค้านะคะบอกแล้วว่าล็อตเนี้ยคือสีดีแล้วไม่ใช่แค่ก้อนนี้นะจริงๆอ่ะ ก้อนตอนที่ลงตู้อ่ะแอบไปส่องมาคือสีดีทั้งล็อตอะล็อตเนี้ยลูกค้าใครที่ขายงานแนวโค้ดวูพวกนี้นะคะแล้วอยากได้แบบ เอาสีสีเลยอ่ะน้อง
แบบเขียวเหลืองแดง
ลูกค้าพี่ชอบงานสีมากใช่เนี่ยแม่ดู ลูกค้าพี่ชอบงานสีมากปกติซื้อญี่ปุ่นมันไม่ออกสีแบบนี้เนาะมันจะออกแต่ขาวดำขาวดำเทา อ๋อตัวนี้คือสีแฟชั่นจัดเต็มมากลูกค้าไหมพรมแขนสั้นไหมคะมันจะเป็นรหัส 55L นะลูกค้าเป็นสั้นปนแขนยาวนะเป็นสั้นปนยาวลูกค้าจ๋าเป็นสั้นปนยาวนะจ๊ะไม่ได้เป็นสั้นล้วนนะแม่นะ นะคะแล้วแต่เลยว่าจริงๆมันจะมีปนแขนยาวไปบ้างนะคะแล้วแต่ลูกเลยว่าแบบลูกไหนออกมากลูกไหนออกเยอะนะคะลูกค้า ออกน้อยอะไรเงี้ยอู้ดูดิ อลังการงานสร้างราคาเท่าไหร่นะตัวนี้ขออีกรอบ
2,500
2,500 มีส่ง Lalamove ไหมมีค่ะปักหลุด นะคะมี Lalamove มีลูกค้า Lalamove กรุงเทพปริมณฑลอย่างเงี้ยได้ลูกค้าจะเรียก Lalamove เข้ามารับเองที่หน้าร้านก็ได้เผื่อใครมีโค้ดส่วนลดอะไรเงี้ยอยากใช้ เรียกมาเองเลยอุ้ยสีเขียว3เขียว4เขียวนะ เขียวขจี แม่ดูดิ เนื้อดีนะแล้วคือเนื้อเขาสะอาดแม่มันไม่ได้เป็นผ้าวูแบบแก่แบบเก่าเป็นวูแบบเนื้อแบบสไตล์วัยรุ่นน่ะใส่เที่ยวเลยตอนเนี้ยดูดิ ดูดิกรีดขึ้นมาลูกค้าลายสก๊อตข้างล่างพึบ นะคะ สวย สวยในราคาของเขาเลยแล้วใครเป็นสายไลฟ์สดแล้วแบบจับงานทำราคาอยู่แล้วอ่ะแม่จะชอบเกรดนี้เบอร์นี้มากๆนะคะ 2,500 ลูกหนึ่ง นี่ รหัส CF ก็รีวิวดีกว่าเผื่อมีใครอยากได้รีวิวนะกไก่11มาเลยลูกค้า นะคะ กางเกงลูกฟูกสีอ่อนผ้าหนาไหมแม่กางเกงลูกฟูกของจีนจะผ้าหนา นะคะกางเกงลูกฟูกของจีนจะผ้าหนานะลูกค้านะผ้าหนาเลยบางตัวจะมีซับในข้างในด้วยซ้ำจะเป็นผ้าหนาแต่ทำให้ทรงมันสวย นะคะกางเกงลูกฟูกของจีนจะทรงสวยมากเขาจะเป็นสไตล์แบบขากระบอก กลางอะลูกค้ากระบอกกลางขาบานๆ feel นี้เลยนะคะสวยถ้าใคร F ทันเมื่อเช้าคุณลดมากเพราะว่าตอนนี้หมดแล้วทั้งสีเข้มสีอ่อนนะแม่ติดจองอยู่ตอนนี้สีเข้มสีอ่อนติดจองอยู่นะเมื่อเช้านี้ใคร F มาทันลดมากลูกค้า นะคะ ใครสนใจโค้ดวูนะแม่ตัวนี้ Panda LW16 อุ้ยข้างหลังป๊อตซี่แม่ สีแบบอลังการปกติปล่อยเช่าก็300 500หรือจริงๆอะปล่อยปีกนะแม่งานสีอ่ะ100ปลายนะ199 250นะราคาขายไลฟ์สดลูกค้าสีโคตรดี สวยมากลูกรีวิวว่างนะลูกค้าลูกรีวิวว่างนะคะเดี๋ยวไปต่อขอเป็นกางเกงคูลอตได้ไหม48ดีขอคูลอตนิดนึงเพราะว่าแม่พี่ๆหลายๆคนนะคะที่เล่นแนวพวกเสื้อแฟชั่นแล้วอ่ะส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อคู่กัน คือ059ใช่ไหมแฟชั่น059แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือคูลอต นะคะคูลอตกางเกงขายยาวแฟชั่นขายเสื้อแล้วขายกางเกงด้วย นะยืดขาว